สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตรีวิวการเรียนกฎหมายแล้วก็การศึกษาธรรมะของคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเช่นผมนะครับ โดยปกตินะครับเราก็จะเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จครับ สอบได้อัยการสอบได้ผู้ช่วยผู้พิพากษาครับมาเล่าสู่กันฟังว่าทำอย่างไรถึงสอบผ่านครับ เดี๋ยวคลิปนี้ <laughs> จะตรงกันข้ามครับ ทำอย่างไรครับถึงสอบไม่ผ่านครับผมเนี่ย สอบมา 10 กว่าปีนะครับ แต่ก็ยังอ่านหนังสือสอบอยู่นะครับ ทำแล้วทำต่อ <laughs> แล้วก็ยังคงทำต่อไปนะครับ ผมก็จบป.ตรีนะครับนิติศาสตร์บัณฑิตมสธครับ เรียนตั้งแต่ปี 44 ครับ วันที่จำได้ 16 ธันวาคม 2544 จบ 1 พฤศจิกา 2547 ครับ ใช้เวลาเรียนอยู่ประมาณ 2 ปีครึ่งถึง 3 ปีนะครับ ถ้านับปีชนปีก็ 2 ปีครึ่งครับ ตอนนั้นอยากจบเร็วมากครับ มาอยากจบอยากมีโอกาสหางานทำนะครับ พอจบมาปุ๊บครับก็เรียนเนต่อครับ ใช้เวลาเรียนเนถึง 4 ปีครับ ได้ปีละขานะครับ ได้ปีก็มาจบเนปี 54 ครับ ปี 55 มีโอกาส ปี 5 ก็จบนี่ครับ มีโอกาสได้ไปสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาครั้งแรกครับ ด้วยความอยากได้อยากเป็นครับ แต่ไม่ลงทุนครับ หนังสือไม่อ่านอธิษฐานอย่างเดียวครับ ไปพิมพ์ไป search ในอินเทอร์เน็ตครับว่าบทสวดที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จครับ ก็จะเริ่มแรกก็ไปเจอบทสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกครับ ก็สวดอยู่เป็น 9 เดือนครับ 9 เดือนหนังสือไม่อ่านครับสวดอยู่ 9 เดือน พอมาเดือนที่ 10จำได้ครับ ไม่ต้องอ่านไม่ต้องเปิดหนังสือครับ พอต่อมาครับ ไม่รู้ยังไงครับไปเจอบทสวดปฏิจจสมุปบาทครับ ก็ไปอ่านแล้วก็พิจารณา คำแปลจากบทสวดครับโอ้ก็ไปซึ้งใจตรงที่ว่าเป็นกระบวนการของจิตว่าเราเกิดทุกข์ได้อย่างไรครับ ทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัยครับ ก็เลยอ่านศึกษา ปฏิจจสมุปบาทนะครับ ก็เลยได้ไปเจอวัดนาป่าพง ซึ่งท่านอาจารย์พระอาจารย์คริสนะครับ ท่านก็ได้เผยแพร่ สิ่งที่เรียกว่าพุทธวจนะก็ได้ศึกษา มาตลอดครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าเหตุปัจจัยที่จะประสบความสำเร็จเราอยากสอบได้ ถ้าเราไม่อ่านไม่ศึกษานะครับ ยังไงก็ไม่มีทางสอบได้ ธรรมะก็เช่นกันครับ แม้ว่าเราจะอ่านจะศึกษา ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติครับ เราจำพระสูตรได้ทุกพระสูตรแต่เราไม่ปฏิบัติ เราไม่รักษาศีลนะครับ ทุกอย่างที่เราทำไปมันก็จะย้อนกลับมาหาตัวเราครับ อ่านจำได้แต่ไม่ทำนะครับ ยังมีความโกรธอยู่ในใจ ใครมาว่าอะไรคิดอะไรขึ้นมาก็เกิดความวิตกกังวล มันก็เหมือนกับเราตก